ร่วมปันฝันโดย Diamond Blue ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง ทิพยประกันภัย Mascara Mistine Iron Curve สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
และตอนนี้นะครับ เวลาสำคัญของคุณแม่ก็มาถึงแล้วนะฮะตอนนี้ทางพยาบาลนะครับ จะพาตัวคุณแม่นะครับ ไปผ่าตัดแล้ว จะตามมาเลย
พรุ่งนี้ยังมีความหวังใหม่ แสงไฟก็ยังไม่สิ้นทาง แสงดาวพรางพราวไม่จืดจางห่างไกล เหมือนใจเราเคียงข้างกัน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน
คุณแม่ครับ ตอนนี้แท็กก็ได้มาส่งคุณแม่ที่ชั้น4แล้วนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่ห้องผ่าตัดแล้วนะครับแท็กส่งแม่ได้เท่านี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ใจของแม่แล้วนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะสู้สู้
ขอให้แม่โชคดีนะครับ
จ้ะ
สู้เว้ย
สู้เว้ย
<laughs> โอเคครับแม่โชคดีครับบ๊ายบายจ้าโอเคครับ
จ้ะ จ้า
อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอ กับ
หลังจากที่ส่งคุณแม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ผมสบายตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าผมไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าที่นี่ดูแลดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายค่ายงค่ายานะครับผมแล้วใครมีเรื่องราวดีๆนะครับ ก็อย่าลืมส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่สนุก .com/ปันฝันปันยิ้มนะครับ วันนี้รายการของเราก็หมดแล้วลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ส่วนใครที่เล่น IG นะครับร่วมส่งรูปความหมายของการให้โดยโพสต์ IG นะครับและติดแท็กคำว่าทำดีนะครับ ส่งมาเลยครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งความหมายของการให้ โดยการถ่ายภาพแล้วโพสต์ลง Instagram แล้วติด #ทำดี สำหรับผู้โชคดีที่รับบัตรเข้าเมืองคิสเนียคือ
ทางรายการปันฝันปันยิ้มของเราขอชื่นชม และเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทุกท่าน และขอให้ผู้ป่วยทุกท่านกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่านผู้ชมสามารถชมรายการปันฝันปันยิ้มย้อนหลังได้ที่ www.sanook.com/ปันฝันปันยิ้ม หรือต้องการที่จะแชร์เรื่องราว หรือบอกว่ามีคนนั้นให้เราช่วยเหลือ อยากให้ทางรายการเราเข้าไปช่วยเหลือใคร เข้ามาได้ที่ SMS 4155568 นะครับ แล้วกลับมาพบกับการแบ่งปันโอกาส รอยยิ้มและน้ำใจของผู้คนในสังคมในรายการปันฝันปันยิ้มได้ใหม่ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ครับ วันนี้ทีมงานทุกคนและผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แนะนำเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่ www.sanook.com/ปันฝันปันยิ้ม
จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน